เล่นเกมรอ มันดังเกินว่ะ คนดูนะหนึ่งคน เจ๋งว่ะ ไม่มีใครดู ใช่ เยี่ยมมาก ไม่แล้วสองเกมนี้ที่ผมเล่นคือเกมเกี่ยวกับ อนิเมะผมก็ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่มีใครดู นะ นี่คือใส่ธรรมะนะคะใส่ธรรมะ ดีรอสเขียนชื่อไม่เป็นก็เอาชื่อนี้ไปเลยดีกว่า การโลกเขียนไม่เป็น โกโจก็พอได้อยู่ ชื่อโกโจ ซุปเปอร์แนวอะไรไม่รู้ ผมว่าเขียนชื่อซุปเปอร์แนวไม่เป็นแต่ คำนำหน้าเนี่ย จำได้ว่าจะมี S U ใช่ป่ะสิ่งที่เหลือก็ ไม่ได้เลย โกจิ โกคูแล้วเบจิต้า อันนี้โกฮัง โทโดรีโทโด ส่วนยูจิ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า เขียนชื่อไม่ค่อยจะถูก อาคาริแล้วก็ ใครไม่รู้นะในจูราสสิกไคเซน ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มานะ แล้วก็ดีโอแล้วก็โจทาโร่ มีเรื่องชื่อซองเมกนะคะแล้วก็ ลูฟี่ ยังหา แผลใบหน้าหาไม่เจอนะคะ แล้วก็โซโล ปกติแล้วเนี่ยโซโลจะมีแผลตาตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ย เป็นอาคาริได้ เดี๋ยว แป๊บนึง เพื่อน โซโล คาริใช่ปะ นั่นแหละ
กาไปปิดน้ำให้หน่อยไปปิดน้ำ นี่อาคาริ มา น้อยขี้คูจะเล่นอยากเห็นอาคาริใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอจะให้ดู
Fight!
คาริ <laughs> แต่ยังไม่ได้ลอง skill แต่รอ
怠ってはならない。
เดี๋ยว เล่นอาคาริ <laughs> นัดกิคุ ได้เพื่อน แต่น็อตกิคุนะฮะใน Discord นะ โอเคส่งไปแล้ว หรือเปล่าไม่รู้ มาต่อไปสู้กับ ไอตัว dark นะฮะ ที่มัน ก๊อปใน dark ถ้าอยากเรียก skill ที่สองนะ เพียง กดลงแล้วก็ นี้ นะก็ง่ายๆเพียงแค่ก้มหน้าลงอะ ก้มหน้าลงแล้วเรากดใช้ skill นะฮะ เป็นการเรียก skill เก อาคาริเก ใช่ ใช่แล้วเพื่อนน็อต อาคาริเก เหมือนว่าน้องไม่ได้ดูไลฟ์สดนะเพราะว่าเหมือนน้องจะดูผ่านผมใน มาดิ คาริเนี่ย ตึงๆ ต่อไปก็สู้กับ คือบอกไว้ก่อนนะ ผู้หญิงเขาเป็นผู้ใช้น้ำแข็งนะฮะ โอ้ยแม่ง มันแข่ง ไม่มีใครดูเลยไอ้น้องไอ้ก็ช่วยมาดูก็ได้
ผมรอให้มันมีเกมอย่างนี้มานานแล้วเว้ย ที่ ผ่านมามันแบบ turn-based อะผมไม่ถนัด
รู้ ตั้งนานไอ้น้องมาดูไลฟ์เรา
ใช่ เราสงสาร เราเบื่อเราเหงา
Start!
ไอตัวนี้
It's over.
โอเค เขาขอสักครู่นะครับสักครู่ ขอต่อไปน้อยก่อนนะฮะ เล่น Roblox ไหม ได้ เองเข้าก่อนเลย เข้าก่อน เข้าก่อน เลย เดี๋ยวเรา เข้า ตามไม่ใช่จาน <laughs> ตอบไปแล้ว ต่อนะฮะใกล้จะเสร็จแล้วเราค่อยไปเล่น Roblox กับ ลัคกี้คูนะฮะ ลัคกี้คูอะถ้าใครไม่รู้จัก เราบอก <laughs> ต่อไป แบบ ไอ้บอส
Fight! It's over.
คำเหรอ เออ โคตรเอาละไม่มีใครดูนะคะก็ไม่เป็นไรหรอก เล่น Roblox ใช่ปะ ผมจัดให้เล น้อง โอ้คาริ เลเซอร์ ไป
ไข่เจียว นะครับคุยกับย่าเมื่อกี้ผมไปคุยกับย่า ยังไม่จบไลฟ์นะครับจุด อันนี้ ผมจะเข้าตามไปน็อตคิคุ แบบอะไร อุ้ย แบบนี้เหรอวะ อุ้ย เอาจัด ถ้าให้เราถามว่าไลฟ์สดอยู่เปล่าบอกว่าทำอยู่จ้าไอ้น็อต เองจะได้ เห็นชะตากรรม เวลาเราทำไลฟ์สดเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราไลฟ์สดที่เราทำไปลงใน YouTube เนี่ย มันก็ทำอะไรผมก็ตอบไม่เป็นเหมือนกันว่ะ ก็งง มาแล้ว โอเคไม่มีอะไร แบบนี้เนี่ยเป็นแบบยูสึไคเซ็น นี่แหละครับ เข้ามา ไม่ได้เล่นแบบนี้สักพักหนึ่งแล้ว จำไม่ได้ว่าใช้ตัวละครอะไรอยู่ตอนนี้ กระตุกจ้า เว้ย นี่ครับ เฮ้ย เว้ยนี่โอเค อันนี้ต้องรอเน็ตมาก่อน เพราะว่าเน็ตมันกาก เน็ตมันกากอยู่ บอกว่าเน็ตกาก รอเข้า เดี๋ยว เพิ่ม รอเน็ต รอเน็ตมา ใช่ไปยังอ่ะ นี่ รอเน็ตมาก่อน ดูจากทรงแล้ว มีบางทีคู่ มันใช้ยูจิอยู่ยูจิคุงอยู่ ผมใช้เป็นอะไรวะโกโจ ไปรถ สวัสดีเพื่อน เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
น้องเป็นอะไรวะ โอ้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 กระตุกกระตุกเฮ้ย เน็ตผมอะ อะไร ไม่รู้ โอ้ ไม่มีใครรู้เลยวะ ตามสดอยู่ ไม่เห็นเอง ตามสดอยู่ เออ อะไร อ๋อสดๆเฮ้ยรถจะตก รถ ไม่ต้องอยากออก รถ รอเรา แล้วเป็น โอ้ ไม่ไปก็ไม่เป็น เออคือสี่ชาติถ้าเราลองของกระโดดบล็อกอะไรสี่ชาติมันเป็นการยิงจากระยะไกลเลย โคตรเยี่ยม บอก โคตร เอออยู่นี่ เออ เฮ้ย อีสตี
さあ、逃げんなっつったのは、お前らの方だ。
เปิด
清崎、紫。邪魔だ。
โอ้ไม่ ไม่เอานะ ไม่ได้ เต็มเลย โอ้ย วิธีการหลอกลวง ไม่
領域展開。無料。巨石、紫。
ออกตัวขาไปเลย นี่เหรอวะ ตัวขา เออ ไม่ชอบ ไม่นี่ สงสัยนะชุดผู้หญิง ถ้าผมใส่แล้วจะเป็นอะไร ถ้าผมใส่ไปแล้วจะเป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ อะไร อ๋อ โทษนะ โอ้ย ผมจะพูดสีชาติเนี่ย เออไปไม่ได้ เหมือนต่อยกันนะยุ่ง มาต่อย ต่อยกันเพื่อน มาต่อยกัน ว้าวไปเลย เดี๋ยว มาเลย อุ้ย โอ๊ย ใครไม่รู้ ระวังก่อน เฮ้ย ใจเย็น ดอก ต้องหา ขอ ใคร วะ ยัง เห็น ยังนะ
どうした？逃げんなっつったのに。お前らの方だ。領域展開。邪魔だ。
อยากให้เขาเล่นมา มาละเซ่ เฮ้ย เดี๋ยวดูพี่ท่านให้หมด เอาไปดิ เต็งเต็ง